สวัสดีครับ ผมเติ้ลตัวแทนหลักบริษัท Hada Facial Mask นะครับ ในวันนี้ครับผมจะมาบอกและแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับในการเลือกซื้อ hada นะครับและวิธีสังเกต hada ของแท้และของปลอมเนี่ยนะครับ ต้องสังเกตยังไงบ้างนะครับ และในวันนี้ครับสินค้าเนี่ยนะครับ ของ hada เองเนี่ยนะครับโด่งดังมากๆเลยนะแล้วก็แน่นอนครับ ไม่พลาดที่จะมีของก๊อปและของลอกเลียนแบบ ขึ้นมานะครับในวันนี้ครับเวลาเราที่จะเลือกซื้อเนี่ยเราต้องสังเกตยังไงได้บ้างนะครับ ในส่วนของภายนอกเรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนที่หนึ่งครับในเรื่องของบาร์โค้ดนะฮะของแท้เนี่ยนะครับบาร์โค้ดเนี่ยจะชัดเจนนะครับ ในส่วนของปลอมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับรูปทางด้านขวามือเนี่ยบาร์โค้ดของเขานะครับ จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเออสกรีนนะครับ ตรงกล่องมานะครับ ตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนะครับของเขาก็จะไม่ชัด ถ้าสังเกตนะครับตรงเอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ชัดเช่นเดียวกัน นะครับอ่าตรงนี้ นะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่งครับ ต่อมาครับส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้างกล่อง แน่นอนครับอของแท้เนี่ยสติกเกอร์ที่เป็น สีเงินตัวอักษรสีแดงเนี่ยนะครับสติกเกอร์ต้องอยู่ในซีลพลาสติกเท่านั้นนะครับไม่ไม่อยู่นอกนะครับ ต้องอยู่ข้างในกล่องก็คือติดกับกล่องเลย แล้วก็จะมีซีลหุ้มไว้อีกทีหนึ่งแต่ของปลอมครับจะอยู่ด้านนอก shrink film นะครับก็คือจะอยู่ข้างนอกของกล่องสินค้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอีกวิธีสังเกตที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือซีลของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับจะมีไม่ค่อยเนียบสักเท่าไหร่จะเป็นรอยเหมือนกับว่าเอา รอยตะเข็บนะครับอ่าตรงนี้ที่ผม จะชี้ให้ดู นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของหน้ากล่องนะครับ ซึ่งของแท้เนี่ยนะครับกับของปลอมสติกเกอร์สามมิติเหมือนกันเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าของแท้เนี่ยสติกเกอร์สามมิตินะครับอ่าจะอยู่ข้างในกล่องติดกับกล่องเวลาเราแกะออกมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นคำว่า void นะครับ แล้วก็ของปลอมก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างนอกด้าน shrink film นั่นเองนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้ากล่องนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวอักษรของเขาแต่ละส่วนเนี่ยแต่ละด้านเนี่ยจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนอย่างรูปนี้ครับ ภาษาญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ ของปลอมเนี่ยจะไม่ค่อยหนาเหมือนของจริง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาจะเป็นการสแกนกล่องอย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการสแกนกล่องแล้วก็ทำกล่องแบบลอกเลียนแบบขึ้นมานะครับ และ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ หลายๆคนเจอเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของที่เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ไม่มีบับเบิ้ลฐานรองกล่องนะครับ อันนั้นจะเป็นของปลอมแน่นอนนะครับ ส่วนของแท้เนี่ยนะครับท่านสามารถซื้อกับตัวแทนบริษัทได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเติ้ลเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวแทนหลักของบริษัทอยู่แล้วนะครับ ขายของแท้และที่สำคัญครับ รับประกันความพึงพอใจตั้งแต่คืนแรกที่ใช้นะครับ หากใช้สินค้าแล้วไม่ประทับใจนะครับ ทางทีมงานและทางเราเนี่ยยินดีคืนเงินให้ท่านครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการเลือกซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่าง Hada Facial Mask นะครับสำหรับวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ